สวัสดีครับ ผมโยชินนะฮะวันนี้โยชินจะมารีวิววิธีการเล่นการใช้งานนะฮะตัวโดรน เอ็ม สิบเอ็ด Turbo หรือ เค สิบเอ็ด Turbo นั่นเองนะฮะจะสองตัวนี้นะครับ รหัส K กับ M จะเป็นตัวเดียวกันนะครับทุกคนอ่ะมาแกะกันเลยครับ ตัวนี้นะฮะจะมีกระเป๋าสะพายมาให้พร้อมด้วยนะครับ นี่วู้กระเป๋าครับ ค่อนข้างใบใหญ่เลยนะฮะรุ่นนี้ ตัวนี้นะครับมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แกะก่อนครับปีชนี่ครับ ว้าวนะฮะอุปกรณ์นะครับ ก็หนึ่งครับตัวโดรน ตัวโดรน เค สิบเอ็ด อุปกรณ์สายชาร์จนะครับ แบตเตอรี่ แล้วก็รีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็จะมีตัวคู่มือแล้วก็ คิว อาร์ code ให้โหลดโปรแกรมลงหน้าจอนะครับผม ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูนะครับ ว่าอุปกรณ์นะครับที่ให้มามีอะไรบ้างนะฮะอันดับแรกเลยฮะเดี๋ยวแกะตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ มีตัวคันโยกหนึ่งนะครับ แล้วก็ชุดปีกอะไหล่อีก สี่ เซตเลยนะฮะพร้อมน็อตไขควงนะครับ ตัวนี้ สอง ครับ สายชาร์จนะฮะที่เป็นหัวแบบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ตัวนี้จะเป็นสายเสียบนะฮะจากตัวรีโมทเข้าสู่โทรศัพท์มือถือ เพราะรุ่นนี้นะฮะไม่ต้องใช้ Wi-Fi นะฮะนี่ครับมีสายเสียบให้พร้อมนะฮะก็มีทั้งเอ่อนะครับตัว Type C นะครับแล้วก็ตัว Android แล้วก็ iOS นะครับผมอ่ามานะครับนี่คืออุปกรณ์นะฮะทุกคน อันดับแรกเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบก่อนเล็กน้อยนะครับ เราจะเอาตัวที่คันโยกนะครับ มาเสียบนะฮะที่ตัวรีโมทนะครับ เพื่อความถนัดมากขึ้นนะฮะทุกคนนี่ครับเสียบตรงนี้นะครับปึ๊บกดเข้าไปนะครับ ค่อยๆกดนะครับอ่าโอเค เรียบร้อยนะครับผม อันดับต่อไปนะครับ ตัวโดรนนะฮะตัวนี้จะเป็นแบบมอเตอร์ brushless นะฮะเราต้องกางตัวขายาวออกก่อนนะครับ นี่นะฮะแล้วก็กางขาสั้นตามนะฮะแบบนี้นี่นะครับเฟิร์ฟเฟิร์ฟแบบนี้นะครับ และตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกล้องแบบ gimbal นะฮะเขาจะมีตัวนะครับกันกล้องมาให้ด้วยนะครับ บีบนิดนึงนะฮะแล้วก็เอาออกนะครับค่อยๆเอาออกนะฮะทุกคนนะฮะแล้วตัวนี้มันจะมีฟิล์มนะฮะกันรอยให้ด้วยนะฮะเราก็ลอกฟิล์มออกครับ เวลาถ่ายจะได้ใสๆนะฮะทุกคนแบบนี้นะฮะโอเคนะครับปึ๊บอันดับต่อไปนะครับ ตัวแบตเตอรี่ รุ่นนี้นะฮะแบตเตอรี่ของเขาจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด นี่นะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ โวลต์ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีนะฮะโดยประมาณนะครับอ่ะวิธีการใส่แบตนะครับทุกคนดูนะฮะดันเคียวอยู่ข้างบนนะครับ เราจะใส่เข้าไปอย่างนี้นะฮะยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลอกนี้ออกก่อนนะครับอ่าจะได้ชัดๆนะครับทุกคนปึ๊บอ่ะโอเค ปั๊บนี่นะฮะนี่นะครับใส่แบบนี้นะฮะ ปึ๊บเวลาเอาออกก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็นะฮะตรงนี้จะมีเขี้ยวนะฮะงัดนะครับผมนะเอานิ้วสอดเข้าไปนะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็ดึงออกนะครับดันเข้าไปอย่างนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับอ่าทีนี้นะครับตัวกล้องจะเป็นตัวกิมบอลแบบสามแกนนะครับตัวนี้นะฮะเป็นตัวระบบกันสั่นด้วยนะฮะอ่ะทีนี้ครับตัวนี้เวลาชาร์จไฟนะฮะนี่นะครับ สายชาร์จแบบ ยู เอส บี นี่นะครับ วิธีการชาร์จไฟนะครับทุกคน นี่ฮะเสียบเข้าตรงนี้นะครับปึ๊บ แนะนำให้เสียบกับปลั๊กที่มีหัว ยู เอส บี แบบนี้ดีที่สุดเลยนะครับก็เสียบเข้าไปครับแบบนี้ ปึ๊บ นะฮะ เวลาชาร์จนะครับมันจะมีไฟสีเขียวขึ้นนะครับแล้วก็จะมีไฟกระพริบแบบนี้นะครับอันนี้คือเกือบเต็มแล้วนะฮะเหลือขีดสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมันเต็มหมดแล้วนะครับไฟมันจะนิ่ง แสดงว่าเต็มแล้วก็สามารถดึงออกได้เลยนะฮะก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงบวกลบนะครับเอออันนี้คือวิธีการชาร์จไฟนะฮะทุกคนนะครับเสร็จแล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็เอามาใส่นะฮะทุกคนนี่นะฮะ เขี้ยวอยู่ข้างบนนะครับ ยัดเข้าไปนะครับแบบนี้ ดันเลยครับปึ๊บเวลาเอาออกนะฮะนี่ฮะเห็นเขี้ยวตรงนี้ไหมครับมือยัดเข้าไปแล้วตรงบนนะฮะกดนะครับแล้วก็ดึงออกนะฮะง่ายมากครับไม่ยากนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาโหลดโปรแกรมนะฮะลงหน้าจอโทรศัพท์มือถือกันนะครับ นี่นะฮะมันจะใช้ตัว คิว อาร์ Code ตัวเดียวนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับง่ายสุดครับทุกคนไปที่แอปสีเขียวนะครับเข้าหน้าหลักนะครับคนบวกกดที่ คิว อาร์ Code สแกนได้เลยครับ อย่างนี้นะครับมันจะมีแถบขึ้นสีม่วงให้เรานะครับเราก็แตะเข้าไป นะครับมาแล้วครับผมนี่หรือจะเข้าไปค้นหาใน App Store หรือ Play Store ก็ได้นะฮะพิมพ์คำว่า เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ ทับ สี่ นะครับทีนี้ก็กดทำการติดตั้งเลยครับทุกคน แบบนี้ครับรอสักครู่เดียวนะฮะอันนี้จะต้องมีอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์นะครับถึงจะโหลดได้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับลองเปิดดูครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะอนุญาตระหว่างการใช้แอปนะครับ อนุญาตที่ นะค้นหาเชื่อมต่อกับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถืออนุญาตไว้ครับผมหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เขาจะไปอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราครับเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะ อาร์ เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ ทับ สี่ นะครับอ่ะโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาใช้รีโมทกับโดรนนะฮะว่าใช้แบบไหนนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ตัวโดรนก่อนนะครับทุกคน กดค้างครับ นี่ครับเขาจะมีไฟขึ้นนะครับด้านหลังแบบนี้แล้วก็จะมีเสียงนะ แล้วต่อไปนะครับเปิดสวิตช์ตัวรีโมทครับ ทีนี้ครับเราต้องรอตัวโดรนกับรีโมทจับคู่กันนะครับผมประมาณเจ็ดสิบห้าวินาทีนะครับเดี๋ยวระหว่างรอจับคู่นะครับเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับว่า ตุ่มไหนทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ตัวนี้คือคันโยกนะครับ ขึ้นสูงลงต่ำนะครับ หมุนหัวซ้าย หมุนหัวขวานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะบังคับทิศทางนะฮะกดบังคับเดินหน้านะครับ ถอยหลังบินไปซ้าย แล้วก็บินมาขวานะครับ ตัวนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวบินขึ้นอัตโนมัตินะครับ กดหนึ่งทีบินขึ้นอัตโนมัติ และตัวนี้คือ speed นะครับก็เป็น low กับ high นะฮะสอง speed นะฮะกด low กด high นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวถ้าเรากดค้างนะครับ กดค้างลงไปอ่าเนี่ยใช้ได้แล้วนะครับผมนะฮะหน้าจอขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเรากดค้างจะเป็นการเปิดปิด จี พี เอส นะฮะทุกคนถ้าเรากดค้างถ้าเล่นในบ้านนะฮะเราต้องปิดเป็นตัวโหมด จี พี เอส นะฮะเป็น off นะฮะกดค้างครับ แบบนี้ฮะมันจะขึ้น off ให้แบบนี้นะฮะทุกคนนี่คือปิดโหมด จี พี เอส แล้วนะครับ ถ้าเล่นนอกบ้านก็แนะนำให้เปิดเป็น จี พี เอส นะฮะเพราะเปิดปุ๊บมันจะขึ้น on เลย และถ้ากด อีกหนึ่งทีนะครับ กดแล้วปล่อยตัวนี้จะเป็นระบบแบบหลงทิศทางนะครับเนี่ยไฟจะกระพริบนะฮะทุกคนนะครับ ก็คือเป็นโหมดหลงทิศทางนะฮะสมมติว่าโดรนบินไปแล้วนะครับ ทิศทางเรามองไม่เห็นนะฮะสมมติว่าโดรนอยู่นางลักษณะแบบนี้นะครับ เรากดบังคับเดินหน้าข้างหลังจะกลายไปเดินหน้า ถอยหลังซ้ายขวา อยู่ฝั่งไหนก็ตามนะครับ ฝั่งนั้นจะกลายไปเดินหน้าทันทีครับ ซ้ายหลังซ้ายขวา อันนี้คือหลงทิศทางนะทุกคน ถ้าเกิดเอากลับมาได้แล้วนะครับ กดอีกหนึ่งทีเพื่อหยุดครับผมเนี่ยไฟจะอยู่กะพริบนะครับผมนะฮะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม calibrate เข็มทิศนะครับ กับ calibrate gyro ในตุ่มเดียวกันนะครับ ถ้าเราจะ calibrate นะครับ เข็มทิศนะฮะทุกคนเอามาเดี๋ยวทำให้ดูเลย นี่นะครับ ขึ้นบินนะครับ เราต้องกด calibrate เข็มทิศก่อนนะฮะตุ่มนี้ครับกดหนึ่งทีแล้วปล่อยนะครับ ไฟจะกระพริบอย่างนี้นะครับ แล้วเราให้เราจับตัวโดรนยกขึ้นนะฮะแล้วหมุนแนวนอนก่อนนะครับ ให้มีเสียงดังติ๊ดที่ตัวรีโมทนะอ่าดังแล้วนะครับ เรียบร้อยจับตั้งครับ แล้วก็หมุนครับอ่าโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ก่อนขึ้นบิน ให้เรากด calibrate gyro อีกหนึ่งทีนะฮะที่ตุ่มเดิมนะครับ คือกดค้างเลย นี่ครับ ไฟจะกระพริบทีๆอย่างนี้นะฮะทุกคนนี่ครับรอสักครู่นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับผมอ่าขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับ เชื่อมต่อภาพดูนะฮะมา ขั้นตอนนี้นะครับ เอาโทรศัพท์นะครับ มาเสียบกับเข้ากับตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ ลักษณะแบบนี้นะทุกคนปึ๊บอ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้นะฮะเราไปที่โปรแกรมตรงนี้นะ แต่ก่อนเข้าไปที่โปรแกรมนะครับ เราต้องเอาสายมาเสียบก่อนนะครับ เพราะตัวนี้ไม่ต้องอเชื่อมต่อ Wi-Fi นะฮะนี่นะครับสายนะครับ เราก็เสียบเข้ากับโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เสียบเข้าข้างหลังนะครับ แบบนี้ อ่ะโอเค เรียบร้อย เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ไปที่โปรแกรมอ่าเชื่อถือได้นะครับ เข้ารหัสเครื่องของเราก่อนนะครับ โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรมปึ๊บ นะฮะ โอเคนะครับ แล้วกดที่ enter ครับผม ตัวนี้ครับ มาแล้วนะครับ อ่าอนุญาตครับผม นี่ครับ กล้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคน เห็นไหมครับ อ่าทีนี้นะฮะ ก่อนขึ้นบิน กดสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะฮะ กดคันโยกสองข้างลง ฉีกออกข้างครับ แบบนี้ เห็นไหมฮะ ใบพัดทำงานแล้วนะฮะ แล้วทีนี้กดที่ตุ่มบินขึ้นหนึ่งทีแล้วปล่อยครับ แบบนี้ฮะ เขาจะบินขึ้นอัตโนมัติให้เราเลยฮะทุกคน เห็นไหมครับ อ่ะทีนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นตัวปรับกล้องนะครับ ปรับกล้องขึ้นและลงนะฮะ นะครับ ถ้าเราเลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็นการปรับกล้องลง ได้ เก้าสิบ องศานะครับทุกคน นี่นะฮะ ปรับกล้องลงนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ปรับกล้องขึ้นนะครับ ปรับกล้องขึ้นและลงได้ตามความต้องการนะครับ นี่นะฮะ ทางช่างเราก็มีทีมงานช่างนะฮะ คอยดูแลอยู่ แล้วตัวนี้นะครับ สามารถเรียกกลับแค่ปุ่มเดียวนะฮะ ถ้ากดหนึ่งทีแล้วปล่อย เราจะเรียกโดรนกลับนะครับ มาบินบินกลับมาและลงจอดณจุดขึ้นบินนะครับ แต่ตัวนี้อ่ะกล้องเข้ามาใกล้ครับ เข้ามาใกล้นะฮะ ตัวนี้นะฮะมันจะมีที่แฝงให้ด้วยนะฮะ แฝงอุปกรณ์นะฮะ แฝงชงแฝงเชือกนะฮะ หรือว่าบางคนเอาไปตกปลานะครับ <laughs> นี่ครับ ให้กดตุ่มไอตัวบินกลับค้างไว้เลยนะฮะ กดค้างนะครับปึ๊บ มันจะปลดล็อกให้ เขาจะปลดล็อกให้นะฮะ ถ้ากดค้างอีกหนึ่งทีคือปิดล็อกครับผม นี่ฮะ ปิดล็อกให้นะครับ กดค้างเปิดล็อก กดค้างปิดล็อกนะฮะ กดหนึ่งทีแล้วปล่อยคือบินกลับอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นการถ่ายภาพและวิดีโอ ถ้าเรากดค้างนะครับ ปึ๊บ เอจะเป็นการถ่ายวิดีโอนะฮะทุกคน แบบนี้นะครับ ถ้ากดค้างอีกหนึ่งที ก็หยุดถ่ายนะฮะ อนุญาตครับทั้งหมดเลยให้เข้าถึง ถ้ากดหนึ่งทีแล้วปล่อย ปึ๊บ จะเป็นการถ่ายภาพ เห็นไหมครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะทุกคน โอเคไหมครับ นี่คือวิธีการใช้งานคร่าวๆนะฮะ คือตัวนี้สามารถเล่นทั้งในอาคารได้แล้วก็นอกอาคารได้ โอเคนะครับ ลงจอดครับ กดอีกหนึ่งทีปึ๊บ โดรนจะค่อยๆลงนะครับ ถึงพื้นก็จะดับเครื่องให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมพาไปบินกลางแจ้งดีกว่าครับ ตามมาเลยครับ เดี๋ยวพี่โยพาตัวโดรน เอ็ม สิบเอ็ด หรือ เค สิบเอ็ด นะฮะ มาบินกลางแจ้งให้ดูนะครับ ว่าเล่นยังไงนะทุกคน มาเลยครับ อ่า อันดับแรกนะครับผม เปิดสวิตช์นะฮะ กดที่ตุ่มนี้ค้างไว้ก่อนนะครับ ให้มีไฟขึ้นนะครับ อ่า ขึ้นแล้วนะครับ ปล่อยได้นะครับ แล้วก็วาง สอง เปิดซิกตัวรีโมทครับ นี่นะฮะรอประมาณ เจ็ดสิบห้า วินะครับ ให้ตัวโดรนกับตัวรีโมทเนี่ยลิงก์เข้าหากันแบบอัตโนมัตินะครับ อ่าระหว่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่โปรแกรมนะครับ Enter นะฮะถ้าเกิดว่ามันจับคู่กันได้เสร็จแล้วนะครับผมไอ้ตรงนี้มันจะขึ้นโหมดให้เรานะฮะนะครับ จะมี ดาวธงดาวเทียมนะครับ ตอนนี้มันยังขึ้นทุกอันอยู่นะครับผม ทีนี้ก็ปลดล็อกที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับ โอเค ประมาณ เจ็ดสิบห้า วินะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่จับคู่เนี่ย ภาพมันก็ยังจะไม่มานะฮะทุกคนต้องรอสักครู่นะครับเนี่ยไฟยังกระพริบอยู่นะครับ อ่า นี่นะฮะ ตอนนี้ไฟหยุดกระพริบแล้วนะครับ แล้วก็ภาพมาแล้วนะทุกคน โอเค ทีนี้ครับ ก่อนขึ้นบินทุกครั้ง เราต้องกด calibrate เข็มทิศก่อนครับ กดที่ตุ่มนี้นะฮะหนึ่งทีครับ แล้วปล่อย กดครับหนึ่งทีแล้วปล่อย มันจะมีตัวภาพขึ้นมาที่หน้าโทรศัพท์นะฮะถือโทรศัพท์ไปด้วยครับ อ่า เดี๋ยวพี่จะจับโดรนยกขึ้นหมุนนะครับ แล้วก็จับตัวโดรนยกขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนครับผม แนวนอนครับ ให้มีเสียงดังติ๊ดที่ตัวรีโมทนะครับ อ่ะโอเค จับตั้งนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับผมปึ๊บ แล้วก็วางกับพื้นเรียบๆนะฮะ ต่อไปนะครับ calibrate gyro อีกหนึ่งทีครับ กดที่ตุ่มนี้ค้างครับผม อ่า นะฮะเขาจะขึ้นเป็นตัวโดรนนิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ รอสักครู่ครับผม อ่า ใช้ได้แล้วนะครับผม อ่า มาแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ เราจัดสัญญาณดาวเทียมได้นะครับหกดวง อย่างน้อยต้องแปดดวงขึ้นไปนะครับ ถึงจะดีนะฮะ ถ้ายังไม่ถึงอย่าเพิ่งบินนะครับผม ให้รอโหมดก่อนนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ยังขึ้นไม่ครบนะครับ รอสักครู่เดียวนะครับ อ่า ตอนนี้เขาบอกว่ามาแล้วนะครับสิบดวงนะฮะ สามารถเล่นได้แล้วนะทุกคน อ่ะโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ สตาร์ทใบพัดก่อนนะครับ ให้กดคันโยกลง ฉีกออกข้างพร้อมๆกัน ใบพัดจะติดทำงานอย่างนี้นะฮะ แล้วกดที่ตุ่มนี้นะครับ บินขึ้นอัตโนมัติหนึ่งทีแล้วปล่อย นี่ครับ โอ้สวยมากครับตัวนี้ อ่า control ครับเปิฟตัวนี้จะเป็นแบบล็อกตำแหน่งการบินได้เลยนะทุกคน และกล้องชัดมากๆครับผม ใครต้องการเอาไปถ่ายที่ดงที่ดินนะฮะ ถ่ายงานนะฮะ ถ่ายหลังคาบ้านเชิญได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะนะครับบันทึกวิดีโอไว้นะฮะ ไปเลือกโหมดวิดีโอนะฮะ กดบันทึกวิดีโอ แล้วก็เดี๋ยวจะบันทึกที่หน้าจอโทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะ อ่าพร้อม ปรับกล้องครับผมอ่า control ครับ เดินหน้านะครับ ดันขึ้นครับผม บินขึ้นไปเลยครับ นี่นะฮะ โอ้โหภาพสวยมากฮะทุกคนทีนี้เราสามารถปรับหน้ากล้องได้นะครับ ต้องการปรับหน้ากล้องขึ้นและลงนะครับผมปรับได้เลยนะฮะตัวนี้ นี่นะครับและเขาจะมีโหมดบอกนะครับว่าตอนนี้บินสูงเท่าไหร่ตัว D นี่คือความไกล นะนี่คือความไกลนะครับ ตัว H จะเป็นความสูงนะฮะถ้าเรากดขึ้นครับ ดันขึ้นเนี่ยฮะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วนะครับผมตัว H จะเป็นความสูงตัว D นี่คือความไกลตอนนี้ไกลหกสิบเจ็ดเมตรนะครับผม นี่นะฮะความสูงยี่สิบเจ็ดเมตรความไกลหกสิบ หกสิบเจ็ดเมตรนะครับ เอาดันขึ้นอีกนะครับ
Height limited.
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราต้องปลดล็อกก่อนนะครับผมนี่นะฮะตรงนี้นะฮะ เราต้องทำการปลดล็อกให้หมดนะครับเลื่อนขึ้นไปเลย against นะครับแล้วตัวนี้วงล้อมความไกล save ปุ๊บ นะฮะถ้างั้นมันจะล็อกไว้ที่ประมาณนะครับสามสิบ สี่สิบเมตรร้อยเมตรนะครับ โอเคเรียบร้อยกดกลับครับผมอ่ะลองกดขึ้นอีกครับ ขึ้นอีกได้แล้วนะครับผมตอนนี้ได้แล้วนะฮะปลดล็อกแล้วนะครับ ขึ้นสูงห้าสิบเมตรแล้วนะฮะตอนนี้ อ่าเดินทางครับ โหภาพสวยมากนะครับ ตอนนี้ไปได้แปดสิบเมตร ตอนนี้ใช้แค่ speed หนึ่งเท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยเมตรครับผมตอนนี้อ่ะทีนี้ครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปตั้งระบบก่อนนะครับไปที่สามไข่นะครับแล้วก็เราจะตั้งระยะความไกลไว้ที่อ่ะเอาที่แปดร้อยเมตรเลยแล้วกันนะครับแปดร้อยเมตรนะแล้วก็ให้มัน return เวลาแบตเตอรี่อ่อนนะครับให้มัน return กลับมาหาเราอยู่ที่สัก สักห้าสิบเมตรแล้วกันประมาณห้าสิบเมตรนะฮะ นะครับห้าสิบเมตรแล้วกด save ครับ save นะครับทุกคนนะฮะ ปึ๊บอ่ะเรียบร้อยกดลูกศรชี้กลับครับตรงนี้ รอบนี้ครับผมจะลองเล่นระบบนี้ให้ดูก่อนนะครับเป็นระบบบินวนนะครับระบบบินวนเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ระยะความไกลสามสิบเมตรนะฮะถ้าเราบินเกินไปกว่าสามสิบเมตรมันจะไม่ทำงานให้เรานะครับไปที่ตัวคันโยกตัวนี้ครับ กดที่ตัวรูปวงกลมบินวนนะฮะอันที่สามนะครับทุกคนนะฮะต้องการให้บินวนสัก อ่าวงล้อมสัก ยี่สิบเมตรแล้วกันยี่สิบเมตรเรียบร้อยนะครับลูดตัวสีเหลืองครับปึ๊บเนี่ยนี่ครับผม โอเค นะครับทีนี้ตัวโดรนจะจัดระบบแล้วนะครับนี่ฮะ ตอนนี้กำลังจะบินวนแล้วนะครับเดี๋ยวผมอัดวิดีโอไว้ ตอนนี้โดรนก็กำลังจะบินวนนะฮะค่อยๆบินวนนะครับผม ภาพค่อนข้าง smooth เลยนะทุกคนเพราะตัวนี้จะเป็นตัวกล้องแบบ gimbal นะครับสามแกน นะสีสดมากฮะเดี๋ยวผมจะลงภาพวิดีโอไว้ให้ชมด้วยแล้วกันนะครับเราสามารถปรับหน้ากล้องระหว่างบินวนได้เลยนะฮะต้องการสูงต่ำนะครับได้เลยแบบนี้นะครับ ตอนนี้ความสูงอยู่ที่สามสิบเมตรนะฮะ ความไกลอยู่ที่ห้าสิบหกเมตรนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ยัง อึดอยู่นะฮะยังเต็มอยู่นะครับ อ่าบินวนไปแล้วหนึ่งรอบนะครับผมอ่าโอเคถ้าต้องการหยุด นะครับกดที่ตุ่มวงกลมหนึ่งทีครับปึ๊บ แล้วกดอันที่สามนะอีกหนึ่งทีครับเพื่อเป็นการหยุดครับผมโอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองบินกลับครับผมบินไปข้างหน้าแล้วกันตัวนี้จะมีเรดาร์บอกด้วยนะว่าหน้ามันหันหน้าไปทางทิศไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองกดบังคับทิศทางนะครับหมุนหัวครับผม ให้หัวไปฝั่งด้านหน้านะครับ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเราลอง speed สองเลยแล้วกันเนาะลองดูครับกดหนึ่งทีครับ นะฮะเดินทางครับ ไปนู่นแล้วนะฮะ นี่สปองสองกับหนึ่งครับปึ๊บ low high อันนี้ speed สองครับไปแล้วครับ control ไปแล้วนะฮะทุกคน บินไปนู่นแล้วนะฮะ เขาจะมีกันสั่นให้นะครับ ตอนนี้ความไกล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเมตรความสูงที่ห้าสิบเจ็ดเมตรนะครับตอนนี้เรามองไม่เห็นโดรนแล้วนะฮะ เดี๋ยวโยกมาด้านนี้ดีกว่า นะฮะ สองร้อยกว่าเมตรไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นโดรนแล้วนะฮะ แต่ดูภาพที่หน้าจอมือถือเอานะครับ ไปที่สองร้อยเก้าสิบเมตรสามร้อยเมตร โอ้โหมองไม่เห็นแล้วนะครับโอเค นะครับถ้าเรามองไม่เห็นอย่างนี้นะครับเราจะเรียกโดรนกลับดีกว่าครับเอาลงโดรนกลับแล้วมาบินมาลงจอดที่ตรงจุดขึ้นบินนะครับให้กดตุ่มนี้นะฮะหนึ่งทีครับกดหนึ่งทีแล้วปล่อยนะ อ่าเนี่ยเขาเขาจะมีเสียงพูดที่ตัว นะฮะโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้ตัวโดรนกำลังเซตระบบนะฮะเอาบินกลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วนะฮะทุกคน สองร้อยครับสองร้อยสี่สิบนะครับสองร้อยสามสิบครับ บินกลับมาแล้วนะฮะเห็นโดรนหรือยังครับโอ้นู่นครับผม โดรนกำลังบินกลับมาแล้วนะครับ โอ้แบตเตอรี่ยังไม่หมด ยังไม่ถึงขีดเลยนะฮะหมดยังไม่ถึงขีดเลย มาแล้วมาด้วยความไวครับผมโอเบรกอิสโอ้โหเดี๋ยวลองให้เขาลงจอดดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้ อ่ะดาวนะครับตอนนี้โดรนกำลังลงมาแล้ว สามสิบห้าเมตร ค่อยๆลงมาแล้วนะทุกคน ใครอยากได้ใช้เอาไว้ใช้งานนะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะถ่ายที่ดินถ่ายบ้านจัดสรรถ่ายสวนนะฮะถ่ายโครงการนะฮะถ่ายกิจกรรมแนะนำตัวนี้ครับก็ใช้งานง่ายๆนะครับแบตเตอรี่อึดนะครับแล้วก็ความชัดกล้องถือว่าโอเคเลยนะฮะ แล้วบินกลับเองอัตโนมัตินะครับแล้วตัวนี้เวลาบินสุดระยะเนี่ยมันจะหยุดนะครับบินต่อไม่ได้ละ ต้องบินกลับหรือบินในระยะของมันเท่านั้นนะครับเรียกกลับแค่ปุ่มเดียวแบตเตอรี่ on บินกลับเองอัตโนมัติให้เรา ลงมาแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับ ค่อยๆลงมาแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการให้มาลงใกล้ๆเราแล้วกดบังคับทิศทางได้นะฮะ control มาครับ นี่ฮะแบบนี้ เขาจะชะลอตัวก่อนนะครับแล้วตัวโดรนเนี่ยจะค่อยๆลง ค่อยๆลงนะครับ อืมนี่ฮะถึงพื้นก็จะดับเครื่องยนต์ให้เองแบบอัตโนมัติเลยนี่นะครับตัว เอ็ม สิบเอ็ด หรือ เค สิบเอ็ด นะฮะใครอยากได้เอาไว้ใช้งานแนะนำเลยครับผมโยธินจัดให้ครับ